เติ้ลธนพล เคลื่อนไหวหลังสติเกือบหลุดถูกจี้ถามทำร้ายแฟนสาวกลางรายการ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ นิวนิว เอลเด้ง แฟนสาวของอดีตพระเอกดังอย่างเติ้ลธนพล ทำเอาหลายๆคนเป็นห่วงเมื่อ นิวนิว เอลเด้ง แฉโดน เติ้ลธนพล ทำร้ายร่างกายจนหัวแตกปากฉีก โดยงานนี้ นิวนิว เอลเด้ง ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนซึ่ง หนูโดนคนที่หนูรักเขามากทำร้ายร่างกายและจิตใจของหนู ซึ่งครั้งนี้มันหนักจริงๆทั้งหัวแตกปากฉีก และรอยช้ำอีกหลายๆที่หนูไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้ และล่าสุดพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยได้เชิญ นิวนิว เอลเด้งเติ้ลธนพล และทนายไพศาล มาออกรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงเรื่องราวดังกล่าว และมีช่วงหนึ่งในรายการ ระหว่างที่กำลังพูดคุยกันนั้นอดีตพระเอกดังเติ้ลธนพลนั้นได้ลุกขึ้นพรวดกลางรายการโหนกระแส หลังโดนทนายไพศาลนั้นจี้ถามเรื่องทำร้ายร่างกายแฟนสาว ส่วนทางด้านของหนุ่มกรรชัย นั้นก็ตกใจรีบลุกขึ้นห้ามแต่เติ้ลไม่ได้ลุกมาทำร้ายแต่ลุกมายกมือไหว้ขอโทษ จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นดังกล่าวไปทั้งโซเชียลต้องบอกว่าล่าสุดเติ้ลธนพลเคลื่อนไหวแล้วหลังสติเกือบหลุดหลังถูกจี้ถามทำร้ายแฟนสาว กลางรายการโหนกระแสปมเล่นบทโหดนอกจอเตะแฟนปากฉีก โดยงานนี้เติ้ลธนพลก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านไอจีครั้งแรกว่าขอบคุณครับคนดีที่รับคำขอโทษจากผม ผมนายธนพลขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกขอโทษพ่อแม่ของผม พ่อแม่ของนิวและผู้ใหญ่ทุกท่านที่เคยสั่งสอนผมมา ผมผิดเองครับที่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำให้คำสอนของพวกท่านทุกคนเหมือนไม่มีค่าผมขอกราบขอโทษไว้ณที่ นี้ครับและขอโทษผู้ที่ชื่นชอบในตัวผมตั้งแต่แรกที่ผมทำให้ทุกท่านผิดหวังผมกราบขอโทษด้วยครับขอบคุณรายก อาโหนกระแสขอบคุณทนายพี่เอที่ให้ผมมีโอกาสได้ใช้พื้นที่ในรายการเป็นที่ขอโทษและสัญญาว่าผมจะไม่ให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในชีวิตแฮชแท็กอย่าเรียกว่าพ่อให้เรียกว่า daddy ขอบคุณครับคนดีที่รับคำขอโทษจากผมผมนายธนพลขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกขอโทษพ่อแม่ของผมพ่อแม่ของนิวและผู้ใหญ่ทุกท่านที่เคยสั่งสอนผมมา ผมผิดเองครับที่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำให้คำสอนของพวกท่านทุกคนเหมือนไม่มีค่าผมขอกราบขอโทษไว้ณที่ นี้ครับและขอโทษผู้ที่ชื่นชอบในตัวผมตั้งแต่แรกที่ผมทำให้ทุกท่านผิดหวังผมกราบขอโทษด้วยครับขอบคุณรายก อาโหนกระแสขอบคุณทนายพี่เอที่ให้ผมมีโอกาสได้ใช้พื้นที่ในรายการเป็นที่ขอโทษและสัญญาว่าผมจะไม่ให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในชีวิตแฮชแท็กอย่าเรียกว่าพ่อให้เรียกว่า daddy มีผู้ใหญ่ที่ผมเคารพท่านหนึ่งสอนผมมาตลอดว่าเวลาที่เราอยากได้อะไรจากเขา เราก็ต้องให้เขาก่อนเช่นเราอยากให้เขารักเราเราก็ต้องจริงใจและรักเขาก่อน ลองคิดดูว่าถ้ามีคนอื่นมาทำร้ายคนในทีมคุณจะทำยังไงผมตอบได้ทันทีว่าผมจะลงไปช่วยทีมของเราทันที โดยไม่ลังเลครับไม่ต่างกับที่พี่เอ๋หรือทนายไพศาลที่รักและคอยช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับลูก ก็มาโดยตลอดจะออกมาปกป้องซึ่งถ้าเป็นผมผมก็ทำเช่นนั้นเหมือนกันครับผมขอบคุณพี่เอ๋มากนะครับที่ให้โอกาสผม มอได้ขอโทษลูกสาวของพี่ผมขอสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในชีวิตของผมครับแฮชแท็ก ทีหลังอย่าเรียกว่าพ่อให้เรียกว่า daddy